คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคมประทีปวันนี้วันอาทิตย์ที่ เก้า มกราคมนะครับล่าสุดราชกิจจานุเบกษาได้มีการประกาศออกมานะครับว่าปิดผับบาร์ทั่วราชอาณาจักรไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ปิดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์โอมิครอนนั่นเองนะฮะยังไงก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องที่ทำงานกลางคืนนะครับยังไงฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ